ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะสามารถรับได้ทั้งโซโล่ทั้งแบบคู่แล้วก็แบบทีมนะครับเนาะถ้าคนไหนมีทีมจะได้รับทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็คือได้รับแบบทุกคนเลยนะครับถ้าคนไหนมีคู่หรือว่าดูโอหรือว่ามีแฟนนะครับเล่นดูโออยู่แล้วนะครับเนาะก็คือสามารถรับแบบคู่ก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนสายเดียวนะครับเนาะหรือว่าเก่งอยู่แล้วเป็นตัวตึงนะครับเนาะเล่นคนเดียวนะครับแล้วก็ขึ้น เพจซูเปอร์ไก่สอบบริการขาย ไอ ดี เกมและรับซื้อ ไอ ดี เกมตอนนี้ขาดแคลนเป็นอย่างมากถ้าคนไหนอยากขาย ไอ ดี Free Fire หรือว่า อาร์ โอ วี แนะนำเลยเพจซูเปอร์ไก่สอบสามารถขายได้แล้วก็ซื้อได้ในเพจเดียวกันสะดวกสบายถ้าคนไหนอยากซื้ออยากสอบก็กดเข้ามาลิงก์ใต้คลิปนี้เลย Master ขึ้น Grandmaster ได้นะครับหรือว่าดึงหัวคมๆอะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเล่นคนเดียวนะครับเนาะก็มีโอกาสได้รับเพชรฟรีๆเหมือนกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับเนาะว่ารับจากจุดไหนอะไรง่ายนะครับแต่ย้ำเลยนะครับเนาะว่าเป็นเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับที่สามารถรับได้นะครับเนาะแต่ละเซิร์ฟไม่สามารถรับได้นะครับจะรับได้แค่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเท่านั้นนะครับเนาะคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นในเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็คือจะได้รับเพชรฟรีๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีโอกาสได้กันเกือบทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะก่อนที่จะไปรับเพชรฟรีนะครับวันนี้พี่ก็มีการแจกเพชรฟรีเหมือนกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรฟรีนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองหรือว่าแท็กเข้าไปในกลุ่ม Garena Free Fire ต่างๆนะครับเนาะเราก็กลับมาได้เลยนะครับเนาะมาคอมเมนต์บอกพี่นะครับว่ากดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้พี่ก็จะมาแบบว่าแจกเพชรให้นะครับเนาะก็จะเป็นการสุ่มแจกนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเป็นคนโชคดีพี่เข้าไปกดไม่เห็นนะครับก็คือคนนั้นจะสละสิทธิ์เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะมาเรามาดูทางด้านของกิจกรรมรับเพชรฟรีกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับกิจกรรมรับเพชรฟรีนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมของพี่โมบายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ซื้อกิจกรรมนะครับเนาะก็คือ Discord Tournament นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้ดีจัดๆเลยนะครับเนาะถ้าถามว่าดียังไงนะครับก็คือดีตรงที่ว่านะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้แจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะก็คือเล่นโซโล่นะครับเนาะมีโอกาสได้ถึงสามร้อยเพชรนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นดูโอนะครับเนาะมีโอกาสได้ถึงพันหกไม่ใช่พันหกครับเนาะก็คือหกร้อยเพชรนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนเล่นเป็นทีมนะครับเนาะได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับเนาะก็ได้เป็นบุคคลเลยนะครับเนาะถ้าเล่นเป็นตี้ก็ได้เป็นแบบว่า หนึ่ง พันสองร้อย นะครับเนาะได้ทั้งสี่คนเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือดีจัดๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะกิจกรรมประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเนาะแล้วก็ถ้าถามว่าเราต้องเข้าไปเล่นยังไงนะครับเนาะก็คือกิจกรรมนะครับเนาะก็บอกเลยนะครับว่า Discord Tournament นะครับเนาะถ้าคนไหนอยากเล่นนะครับก็รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับเนาะก็เขาเขียนว่านะครับก็คือสวัสดีเหล่าผู้รอดชีวิตนะครับเนาะช่วงเวลาแห่งการแข่งขันได้มาถึงแล้วนะครับเนาะระยะเวลาการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับเนาะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับเนาะในเดือนนี้หรือว่าปีนี้เลยนะครับเนาะ Discord ที่ทุกคนจะได้เข้าไปสมัครหรือว่าเข้าไปนะครับที่แบบว่าจะได้เข้าห้องนะครับเนาะก็คือเป็น Discord ตัวนี้เลยนะครับเนาะ Garena Free Fire Thailand นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถรับได้นะครับแค่ในเซิร์ฟไทยเท่านั้นนะครับเนาะ Discord ก็เป็น Discord Garena โดยตรงเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็เวลาการแข่งขันนะครับเนาะจะจัดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์นะครับจนถึงวันศุกร์นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะถึงนะครับเนาะยี่สิบนาฬิกาเลยนะครับก็บ่งบอกเวลาแบบละเอียดเลยนะครับเนาะแล้วก็ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพุธนะครับเนาะแข่งขันแบบโหมดทั่วไปนะครับก็คือแบบโซโล่นะครับเนาะถ้าคนไหนเล่นคนเดียวนะครับเป็นตัวตึงนะครับเนาะก็คือวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับเนาะสามารถเข้าไป Discord นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปในห้องได้เลยนะครับเนาะถ้าได้ที่หนึ่งนะครับก็จะได้สามร้อยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าได้ที่สามนะครับจะได้หนึ่งร้อยนะครับได้ที่สองจะได้สองร้อยนะครับเนาะอันนี้ก็มีรางวัลปลอบใจด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเล่นแบบคู่นะครับเนาะก็คือเป็นวันอังคารนะครับเนาะและวันพฤหัสนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนมีดูโอนะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นแบบคู่นะครับจะมีแค่สองวันนะครับเนาะก็เป็นวันพฤหัสนะครับเนาะกับวันอังคารนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันอังคารนะครับเนาะจนถึงวันพฤหัสนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เล่นแบบคู่นะครับถ้าถามว่าแบบคู่ได้เท่าไหร่นะครับเนาะก็คือได้เพชรหกร้อยนะครับเนาะที่สองได้เพชรสี่ร้อยนะครับแล้วก็ที่สามนะครับเนาะจะได้เพชรสามร้อยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นแบบคู่นะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันอาทิตย์นะครับเนาะอันนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตี้ไหนดีนะครับเนาะหรือว่าตี้ไหนนะครับที่แบบว่าคุณภาพดีจัดๆนะครับเนาะก็คือเล่นกันเป็นทีมนะครับพี่แนะนำเลยนะครับเนาะว่านี่เลยนะครับเนาะวันศุกร์นะครับเนาะไม่ใช่วันศุกร์นะครับก็คือวันเสาร์นะครับเนาะจนถึงวันอาทิตย์นะครับเนาะก็สามารถเล่นแบบตี้ได้นะครับแบบตี้สามารถรับเพชรได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับเนาะแต่ถ้าได้ที่สามนะครับเนาะก็รับไปเลยสี่ร้อยเพชรนะครับเนาะถ้าได้ที่สองก็รับไปเลยแปดร้อยเพชรนะครับเนาะอันนี้นะครับก็คือดีจัดๆเลยนะครับเนาะพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีตี้ในใจนะครับเนาะว่าจะเอาคนไหนเข้ามานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าคัดเลือกคนให้ดีๆนะครับเนาะแล้วก็บอกเพื่อนนะครับเนาะให้ตั้งใจเล่นถ้าอยากได้เพชรนะครับแล้วก็ไปซ้อมกันดีๆนะครับเนาะไม่แน่อาจจะเจอ ตี้พี่ก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าตี้พี่นะครับก็จะเตรียมตัวไปเหมือนกันนะครับเนาะแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับโหลด Discord มานะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่มี Discord นะครับเนาะให้ไปโหลดมาก่อนนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะชื่อ Discord ก็ตามนี่เลยนะครับเนาะให้เรานะครับเข้าไปใน Discord ก่อนนะครับเนาะถ้าไม่เข้าใน Discord นะครับเนาะก็คือจะไม่มีโอกาสได้เล่นครับเพราะว่าเขาจะสร้างห้องนะครับเนาะแล้วก็แต่ละคนนะครับจะได้เข้าใน Discord นะครับเนาะก็แบบว่าไปบอกนะครับเนาะว่าตี้ผมมากันจังนี้นะครับเนาะแล้วก็ตี้ผมนะครับเนาะมีกันกี่คนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แบบโซโล่นะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้เข้า Discord ทั้งหมดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเพราะว่าเขาจะสัมภาษณ์นะครับเนาะเวลาที่แบบว่าได้ที่หนึ่งมานะครับก่อนที่จะแจกเพชรให้นะครับเนาะเพราะว่าเป็นรายการเลยนะครับเนาะที่แบบว่ามีคนพากย์ให้นะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือเป็นการแข่งขันเลยนะครับเนาะก็ไม่ต่างอะไรกับ e-sport เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็เปิดโอกาสให้ทุกคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีสิทธิ์ได้เข้าถึงนะครับเนาะได้เข้าถึงกันแบบทุกคนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าโหลด Discord ไม่เป็นแล้วก็สมัครไม่เป็นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนโหลดแล้วกันนะครับเนาะการโหลดก็ง่ายนิดเดียวนะครับถ้าคนไหนเล่นในมือถือนะครับก็เข้ามาเลยนะครับเนาะ Play Store นะครับเนาะหรือว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเล่นใน iOS นะครับเนาะก็เข้ามาแบบว่าร้านค้านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับพิมพ์คำว่า Discord นะครับเนาะมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับเนาะเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับให้เรานะครับสมัครได้เลยนะครับเนาะสมัครผ่านมือถือหรือว่า อีเมลก็ได้นะครับเนาะหรือว่าอีเมลก็ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยครับเนาะเลือกได้เลยนะครับว่าจะสมัครผ่านอะไรนะครับส่วนพี่นะครับจะแนะนำนะครับเนาะเป็นอีเมลดีกว่านะครับเพราะว่าอีเมลนะครับจะสมัครง่ายที่สุดแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆเมื่อเราสมัครอีเมลนะครับเนาะแล้วก็เขาจะถามนะครับเนาะว่าต้องการให้คนใน Discord นะครับเรียกเราว่าอะไรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็รหัสนะครับใส่ตามใจเราเลยนะครับเนาะก็เอารหัสที่เราถนัดที่สุดหรือว่าจำได้ง่ายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเนาะเขาจะถามวันเกิดนะครับเนาะว่าเราเกิดวันอะไรปีอะไรนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็เราก็ใส่ไปเลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะไม่มีการดึงข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะก็สมัครได้นะครับเนาะก็เชื่อใจได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ใส่แบบว่าได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สร้างบัญชีใหม่ตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องก็คือการสร้างบัญชีนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะแค่เราแบบว่าจิ้มเข้ามาไม่เกินห้าจิ้มด้วยซ้ำนะครับเนาะก็ได้บัญชีมาแล้วนะครับแล้วก็เขาก็จะบอกตรงนี้นะครับเนาะว่าให้เลือกดอกไม้นะครับเนาะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับส่วนพี่เป็นดอกไม้นะครับเนาะให้เลือกดอกไม้นะครับก็นี่เลยนะครับเนาะก็ดอกไม้ตามที่เขาบอกนะครับก็จะมีรูปแปะมาให้ด้วยนะครับเนาะว่าเป็นดอกไม้ประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเนาะเราก็จิ้มไปได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าให้จิ้มเกินสามอันนะครับเนาะแล้วก็จิ้มแบบนี้นะครับเนาะเราก็จะเข้ามาสู่หน้า Discord นะครับเนาะตรงนี้นะครับถ้าคนไหนมีรูปเด็ดๆมีรูปดีๆนะครับเนาะก็สามารถใส่ได้นะครับเนาะสำหรับตรงนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เปิดให้ใส่รูปแบบตามใจนะครับเนาะแล้วก็พี่จะข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะส่วนตรงนี้นะครับน้องๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับเนาะว่าจะให้ค้นหาหมายเลขโทรศัพท์หรือเปล่านะครับเนาะถ้าไม่อยากค้นหาก็ยกเลิกไปนะครับหรือว่าข้ามไปก่อนก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเราก็จะเข้าไปสู่หน้า Discord เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะการสมัคร Discord ก็ ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังสมัครไม่เป็นนะครับเนาะก็ดูคลิปพี่ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถนะครับเนาะพิมพ์ไปได้เลยนะครับ Garena Free Fire Thailand นะครับเนาะสำหรับชื่อ Discord นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้เข้าไปนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็จะได้เลขห้องมานะครับเนาะแล้วก็จะได้เล่นกับเขาด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเล่นเขาน้องๆก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็ดีจะจัดเลยนะครับเนาะเราทุกคนก็จะได้เพชรนะครับเพราะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามีตี้ดีนะครับเนาะหรือว่าเล่นเป็นทีมนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเตรียมรับเพชรเลยนะครับเนาะเพราะว่าจะได้เพชรแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็มาสอนรับเพชรแบบฟรีๆแล้วนะครับเนาะที่แบบว่าจะไม่โดนแบนแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าทางเกมแจกเองนะครับน้องๆก็ถือว่านะครับเนาะคลิปนี้นะครับพี่ก็มาสอนรับเพชรแบบฟรีๆแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะถ้าได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนี่เองครับเนาะก็จะประมาณเรื่อยๆครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย